Why do the birds go on shining? Why do the stars go above? Don't they know it's the end of the world is even I love your love? ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีที่สี่นะครับผมเห็นลอร่าคอปอย่างนี้เรารู้เลยว่านางต้องเป็นตัวแทนของราศีกุมใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่จะมีลอร่าคอป Eternal ของเราคุณคิดว่าเขาคือใครครับ เขาคือตึ้ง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 เขาคือ Kingo นะ Kingo นะครับ ไม่รู้จะตั้งชื่อเปลี่ยนเป็นชื่อ อะไรอย่างอื่นเนาะอืมคล้ายๆ Kingo อะเนาะอืมก็คิงคองอย่างเงี้ยเนาะหรือก็กิ๊กก๊อกไม่เอาดีกว่าเนาะชื่อ Kingo แหละนะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าเอานะ ก็เป็น Kingo ครับ Kingo เป็น Eternal คนที่สี่เนาะเชื้อสายประมาณอินเดีย ใช้คนอินเดียเล่น แล้วก็ในหนังเนี่ยเขาก็พอหลังจากที่ เจ็ดพัน ปี ห้าพัน ปีผ่านไป เขาก็แยกย้ายกันโอ้ยนี่ spoil หนังอีกแล้วนะครับ เขาก็แยกย้ายออกไป Kingo ก็ไปเป็นดาราบอลิวูดอ่าไปเป็นดาราบอลิวูด Kingo เองเนี่ยมีเอ่อเขาเรียกว่าพลัง นิ้วดัชนีอ่านิ้วดัชนีนะยิงแสงปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็สู้กับสัตว์ประหลาดได้เหมือนกัน สู้กับเดเวียนได้เหมือนกันนะครับเขาก็เลยมาในตัวแทนของ Aquarius นะครับลัคนาราศีกุมเนาะเพราะว่าคนลัคนาราศีกุมอาจจะมีแบบโลกส่วนตัวแบบรอราคอปอะไรประมาณนี้นะครับเราไปดูกันเลยครับว่าคนลัคนาราศีกุมในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับตัวละครแต่ละตัวเนี่ย จัดสรรมาให้ลงตัวกันเนาะในแต่ละลัคนาราศีถ้าใครดู Eternal มาจะรู้เลยว่าอู้หูคุณนี่จัด matching ได้เก่งมากนะครับผมอ่ะไปดูกันเลยครับในเดือนนี้ครับสิบเจ็ดพฤศจิกายนจนถึงประมาณสิบหกธันวาคมจริงๆแล้วคนลัคนาราศีกุมเนี่ยไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่มาห่วงที่ดาวดาวเจ็ดเนี่ยนะเพราะเขาวินาศอยู่เพราะว่ายังไงเนี่ยคนลัคนาราศีกุมเนี่ย ตั้งแต่แปดพฤศจิกาจนถึงประมาณแปดเมษาเลยเนี่ยเขาได้อานิสงส์ของดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเองเนี่ยที่เขาย้ายมาทับลัคนาของคุณเนี่ยการที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเต็มๆทับลัคนาคุณแล้วเสิร์ชแบบรวดเร็วไม่มีตำแหน่งใดๆเนี่ยเขามาสนับสนุนคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเป็นเรื่องของการเจรจาการค้าขายในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของสุขภาพเรื่องของพ่อเรื่องของคนเข้ามารักใคร่นะคนลัคนาราศี กุมเองเนี่ยก็จะได้ดาวพฤหัสนี่แหละเข้ามา เพราะก่อนหน้านี้คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าถ้ามองจากเฟสอ่าต้องมองจากเดือนที่แล้วนะเราจะรู้ว่าดาวพฤหัสเนี่ยก่อนวันที่แปดพฤศจิกายนเนี่ยมันอยู่ตรงวินาศโอ้โหเละเทะไปหมดเลยนะมันมาเจอดาวคู่ศัตรูดาวเสาร์อีกนะครับทำให้ห้ากับเจ็ดเนี่ยหวยออกอืม เกี่ยวกันนะวะไม่เกี่ยวนี่แต่เราก็ทำนายว่าคนลัคนาราศีกุมจะมีโชคลาภแล้วมีไหมล่ะถูกกี่ใบอ่า Kingo ถูกกี่ใบ อ่าแบ่งบ้างเปล่าอืมเนาะ <laughs> เพราะนั้นนี่แหละครับเขาถูกจริงๆนะไม่ใช่ไปถาม Kingo ดูนะครับดาวพฤหัสย้ายเข้าทับลัคนาเขานะครับผู้ใหญ่มาสนับสนุนแล้วดูนวางของเขาก็มาอยู่ในเรือนของสุภะผู้ใหญ่มาสนับสนุนเขา แล้วเดี๋ยวเขาก็จะย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับก็ อยู่ในเรือนแหละกัมมะอ่ะนะนวางเขาก็มากัมมะเพราะฉะนั้นพฤหัสมีส่วนที่จะสนับสนุนชีวิตเขามากเลยห้าศูนย์อาจจะบอกว่าเอออาจจะแบบว่าเรียนมาไม่ได้ใช้ใช้ในสิ่งที่ไม่ได้เรียนได้ไหมได้นะครับช่วงนี้คนลัคนาราศีกุมก็จะเป็นแบบนี้นะในส่วนของดาวอาทิตย์เองที่ย้ายเข้ามาสิบเจ็ดพฤศจิกายนจนถึงประมาณสิบหกธันวาคมเนี่ยเขาย้ายเข้ามาเป็นกัมมะก็การงานนั่นแหละนะครับตีความง่ายๆการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบคนลัคนาราศีกุมเองเลยมีเรื่องของการงานเข้ามาความมีเกียรติเข้ามาความรับผิดชอบในเรื่องของการงานเข้ามามีดาวพุธอยู่การเจรจาการค้าขายการสื่อสารหนึ่งสี่คือเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงจะมันจะไม่ได้ก็เพราะว่าอีนางผู้หญิงคนนี้ก็คือเสาที่เป็นวินาศนั่นแหละนะครับเพราะว่าเสาโยกเข้ามาเป็นวินาศนะครับเพราะฉะนั้นการเจรจาค้าขายการต่อรองคุณต้องไปหาใครครับต้องไปหาผู้ชายครับ เนาะต้องไปหาคนที่เป็นผู้ชายคนที่แบบว่ามีความรู้มีความสามารถเข้ามาช่วยสนับสนุนคุณแต่ถ้าคุณไปดีลกับผู้หญิงเจอเสาเจ็ดเข้าไปวินาศเศร้าเข้าไปซะ อ่า กลายเป็นเสาเจ็ดมาอยู่ในกระดุมพระเหนื่อยเหนื่อยในเรื่องของการหาเงินแล้วมันวินาศแล้วมันกระดุมพระเป็นนวางเข้าใจตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือการหลักในการดูดวงดาวนะครับหนึ่งสี่คือกัมมะอ่ะดีไงในเรื่องของการงานดีในเรื่องของการเจรจาการค้าขายดีหนึ่งสี่แปลว่าเรื่องของการทำสัญญาดีแต่ถ้ามันโยกเข้าไปหาเจ็ดเมื่อไหร่ใช่ไหมครับไปติดต่อผู้หญิงเมื่อไหร่ผู้หญิงมันเป็นวินาศให้คุณป้าคนนั้นเป็นวินาศให้คุณแล้วป้ามาเป็นกระดุมพระในนวางใช่ไหมเหนื่อยในเรื่องของโอ้โหกว่าจะสำเร็จไหมสำเร็จแหละแต่มันเหนื่อยอะใช่ไหมประมาณนี้แล้วโยกเข้าไปหาใครแปดพันธุมันต้องขวนขวายหาวิธีอื่นหาแบบแปดนิดหาวิธีหาทางลัดบางทีแปดเล็งกลับเข้ามาหากัมมะอีกพันธุกัมมะโอ้โหหนึ่งแปดแปลว่าอะไรครับหนึ่งแปดแปลว่าอารมณ์ปนแปรแปลว่าการเปลี่ยนแปลงสี่แปดแปลว่าถึงไหนถึงการปากจัด มันต้องถึงพริกถึงขิง นะครับเพราะนั้นคือคนลัคนาราศีกุมเลยบอกว่างานคุณมีเข้ามาใช่ไหมใช่เจรจามีเข้ามาใช่ไหมค้าขายได้ไหมได้แต่คุณต้องเหนื่อยนะ คุณต้องเหนื่อยนะ แม้ว่าจะเพื่อจะสนับสนุนคุณก็ตามแต่คุณต้องเหนื่อยนะเพราะแปดมันเล็งเข้ามาหาคุณนะครับเจ็ดมันโยกเข้ามาหาคุณนะครับเพราะนั้น มันถือว่าดีเราเหนื่อยแล้วเราได้นะครับประมาณนี้หกเป็นลาภะเพราะเหนื่อยแล้วเราได้เราได้อะไรเราได้หกลาภะมหาจักรเงินที่ใหญ่หลวง อืมนะครับตีความอย่างนี้เป็นไม่เอ่ยนะเพราะนั้นถือว่าคนลัคนาราศีกุมยิ่งทำยิ่งได้นะครับอย่าฝันเฟ้ออย่า ละเมอหามากมายอย่านอยเยอะเพราะอังคารเป็นนิดอยู่ในอ่าเป็นประอยู่ในเรือนของสุภะอยู่ บางทีไม่กล้าไม่ขยันอังคารแปลว่ากล้าและขยันแต่เป็นปะปุ๊บกลายเป็นไม่กล้าไม่ขยันพอไม่กล้าไม่ขยันคุณก็อาจจะบอกว่าโอ๊ยทำนิดหน่อยเพื่อให้ได้เงินเยอะเป็นหกลาภะเพราะว่าโยกเข้าไปหากันอ่ะก็ลองดูว่าทำนิดแล้วจะได้เยอะไหมบางคนเขาอาจจะมีแบบ คาบเงินคาบช้อนเงินช้อนทองมาเขาก็ทำได้แต่บางคนเขาไม่ได้คาบมาไงคาบพริกเกลือมาคาบเสื่อผืนหมอนใบมาอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นก็ไม่โอเคเนาะเพราะนั้นต้องกล้าต้องขยันทำลายความที่เป็นดาวอังคารปะซะนะใครจะมาเบียดเบียนเราไม่เป็นไรเราก็ทำไปเหอะนะประมาณนั้นนะครับแปดพันธุนะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่ดินเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินเนาะอย่าเชื่อคนง่ายอย่าหูเบาแค่นี้จบนะครับแล้วจากการเรื่องของดวงดาวตีความได้พอตีความดาวได้ปุ๊บเราก็ทำตรงข้ามกันจบแค่นั้นแหละนะครับเกตอยู่ในเรือนของปุตตะมีเรื่องของบริวารเข้ามาให้เราช่วยเหลือหรือมีบริวารให้เรา ช่วยเหลือเราได้ไหมได้อะไรประมาณนี้หรือเพิ่งคิดได้อะไรเงี้ยได้ไหมได้เหมือนกันหรือปุ๊บปั๊บทันทีทันใดลาภะอ่า อ่า ก็ถูกหวยไง อ่าแค่นั้นแหละอ่าแค่นั้นแหละจบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าคนลัคนาราศีกุมครับในช่วงนี้ถือว่าดีนะครับดีในเรื่องของการงานเนาะเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไรทำต่อไปนะครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้อ่าไปดูในเฟสที่สองกันก็คือดาวศุกร์ย้ายนะครับจริงๆดาวศุกร์ย้ายก็คือสามธันวาคมจนถึงประมาณสิบเก้ามกราคมอันนี้แหละที่จะเริ่มเสียแล้วเพราะว่าดาวศุกร์เองมามนตรงนี้นานหน่อยนึงนะมาอยู่ในเรือนวินาศนะครับเรื่องของการเงินและความรักมันมาวินาศนะครับจากที่มันเป็นมหาจักรลาภะอ่ะใช้เงินวางแผนไม่เป็นมันก็วินาศเพราะฉะนั้นพอรู้ว่ามันจะวินาศเราก็ต้องวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่จะถึงสามธันวาจริงไหม ทำทุกสิ่งทุกอย่างก่อนไม่เราก็ไปค้าขายแดนไกลเอาความรักแดนไกลได้ไหมได้หรือว่าแฟนหนีตีจากได้ไหมเพราะหกเจ็ดเป็นคู่ศัตรูนะครับเพราะฉะนั้นหกเจ็ดเป็นคู่ศัตรูก็มีเกณฑ์ที่แฟนจะหนีออกไปเนาะหนีออกไปก็ให้มันไปกินบุฟเฟ่ไปจบแค่นั้นน่ะอืมนะครับแล้วก็หกคือเรื่องของการเงินเรื่องของความรักอาจจะตกเสียหกเจ็ดคือคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินและความรักวางแผนให้เป็นนะแล้วพอวันรุ่งขึ้นมันก็จะมีดาวย้ายอีกสองดวงนะครับก็คือดาวอังคารย้ายเข้ามาเป็นกัมมาให้เราขยันให้เรากล้าเพราะว่าจากที่อังคารเป็นปะมันย้ายเข้ามาเป็นอังคารเกษตรบดีเห็นไหมมันคือกล้ามันก็คือขยันอาทิตย์ก็คือเรื่องของการงานอังคารก็คืองานอดิเรก จะเอาอะไรล่ะ จะเอาการงานหรือจะเอางานอดิเรกก็เอาทั้งคู่นะ แต่อาจจะมาเน้นหนักที่อังคารที่เป็นเกษตรบดี เออแบบว่า เออเขาทำให้แบบ work from home ใช่ป่ะ work from home ทำนิดนึง แต่ทำ work for work for me work for me เยอะหน่อยเนาะบางคนบอก work from home ฉันไปนั่งขับแก๊ปอ่า อะไรเงี้ยใช่ป่ะ เออ หาลำไพพิเศษอะไรประมาณเนี้ยได้ไหมเพราะอังคารมันเป็นเกษตรบดีไงสี่ธันวาจนถึงประมาณสิบหกมกรางานที่เป็นงานอดิเรกงานที่เป็นความสามารถงานฝีมือของเรา มันเป็นกรรมะให้เรางานเดินทางใช่ไหมเพราะฉะนั้นเออเราก็สมมติเขาบอกว่าให้แบบว่า เออเปิดกล้องซูมนะอืมนะเราจะส่องคุณอ่าบอกว่าอ่าวันนี้ meeting นะทำงานนะอ่าปรากฏว่าแปะเว้ย แปะฉากเอาไว้ เสร็จแล้วตัวเองไปขับแก๊ปอ่า ประมาณนั้นเนาะก็นั่งทำงานไป โอ้อุ้ยเขาว่าเปิดกล้องมาดู โอ้ยนี่ก็ยังประชุมอยู่เนาะนี่ก็ยังประชุมอยู่อู้ทำไมประชุมหน้าใสปุ๊บเลยนะโอ้ที่แท้มันไม่ได้อยู่หน้าจอเนาะมันอังคารมันขับแก๊ปไปเรียบร้อยละประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอ่างานอดิเรกก็นั่งทำไป งานประจำก็ นั่นแหละ เยียวยานิดนึงก็แล้วกันเอออย่าเชื่อมากก็แล้วกันนะครับ มันไม่เป็นวิธีมันโกงชาวบ้านเขานะอ่าหนึ่งแปดก็คือระวังจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้ไหม ได้มีเกณฑ์ที่อยากเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานได้ เช่นเดียวกันเนาะแต่ควรเปลี่ยนในตอนนี้ไหมเอ่อควรเปลี่ยนในตอนนี้ไหมคนลัคนาราศีกุมถ้าจะเปลี่ยนแปลงงานเนาะถ้าดูจากดาวอาทิตย์แล้ว ดาวอาทิตย์ตอนนี้ไม่ได้มีตำแหน่งเสียอะไรเนาะเปลี่ยนตอนนี้ก็ก็ได้ เดือนหน้าก็เป็นลาภะเนาะอะไรเงี้ยเพราะพฤหัสมันสนับสนุนคุณอยู่แล้วไงหรือจะเปลี่ยนเดือนหน้าล่ะถ้าเปลี่ยนเดือนหน้าดาวอาทิตย์ก็อยู่ตรงนี้อ่านะ เพราะนั้นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับ จะเปลี่ยนก็ได้เพราะหนึ่งแปดมันอยู่ตรงนี้ แต่ ก็ได้อยู่อ่ะหนึ่งมิ แต่ว่าช่วงนี้มันหางานยากหน่อยเนาะจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ระวังวังนิดนึงนะบางคนก็อยากจะถามเนี่ยเนาะช่วงนี้หนูอยากเปลี่ยนแปลงงานจะเปลี่ยนได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยก็ ก็ก็ทำทำไปเรื่อยๆเหอะอย่างทำที่บอกไงเอออาทิตย์ทำนิดนึงอังคารทำเยอะหน่อยประมาณเนี้ยได้ไหมเออนั่นก็เท่ากับเปลี่ยนงานนั่นแหละเพราะเขาจับได้ปุ๊บก็ได้เปลี่ยนงานแหละชัวร์ ประมาณนั้นแหละ เนาะอุ้ยที่นี่เขาก็ทำนายตลกเนาะอืมทำนายให้ตลกงานอ่าแล้วสี่ล่ะสี่มันย้ายเจ็ดเนี่ยสามเนี่ยมันย้ายตอนเจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนะครับย้ายเข้ามาถือว่าคาราก้าเราขยันนะครับขับแก๊ปตั้งแต่เช้าสี่โมงเย็นสี่ย้ายเข้ามาตอนหกโมงยี่สิบตอนประมาณหกโมงเย็นย้ายเข้ามาเป็นลาภะแต่มันเสิร์ชเนาะแล้วมันเป็นปะด้วยเพราะนั้นก็พูดอะไรให้มันได้ของเข้ามาก็แล้วกันอย่าพูดอะไรให้มันปากเสียมากมายแล้วกันเนาะเพราะพุทธมันคือเรื่องของการเจรจาการสื่อสารแต่มันเป็นพุทธปะไงพุทธปะมันก็บอกว่าเอ่อคนเขาเรียกว่าอะไรนะคนไม่ค่อยสนับสนุนเนาะแล้วก็อาจจะแบบพึ่งพาญาติมิตรไม่ได้ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดเพราะฉะนั้นคำพูดของคุณเนี่ยมันจะพูดดีก็เป็นสีแก่ปากไงพูดมากก็โดนตบนะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ใช้คำพูดให้เป็นใช้คำพูดเพื่อดึงลาภะเข้ามาให้ได้แล้วสี่เก้าเนาะเป็นลาภะสี่เก้าแบบเนี้ยก็น่าจะโอเคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นดาวที่ย้ายเนี่ยถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรมีดาวศุกร์นี่แหละที่หายนะครับเรื่องของความรักและเรื่องของการเงินนะครับแต่ตัวใหญ่คือดาวคุมคือดาวพฤหัส เนาะคุมเอาไว้อยู่นะครับประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกุมครับจากที่เราเห็นนะตั้งแต่เฟสหนึ่งเข้ามาเนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามากัมมะอะเรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานการงานดีทำงานมีเรื่องของการเจรจาการค้าขายดีนะครับพอมาเฟสสองนี่แหละที่เราต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของความรักนะครับแล้วพอมาเป็นเฟสสามเนี่ยอังคารก็ดี นะสุภามาเป็นกัมมะนะครับพุธก็มาเป็นลาภะอาจจะแบบว่าพูดจาต้องระวังคำพูดแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนะเพราะดาวกุมคือดาวพฤหัสใช่ไหมเวลามันดีมันก็ดีตลอดแบบนี้นะครับระวังนิดหนึ่งก็แล้วกันเอาไปดูไพ่ของคนลัคนา ราศีกุมกันละกันอ่ะคุณว่าคิดว่าการงานจะได้อะไร <laughs> การงานเขาได้ห้า คาถา ไอ้ห้าดาบห้าดาบอันนี้เป็นหนำหนามมีหนำหนามทิมตูดนี่ห้าดาบนะครับอ่ะเพราะนั้นเป็นห้าดาบไม้กระบองห้าดาบเพราะฉะนั้นมีปัญหาก็ต้องแก้ไขมันได้นะครับมีปัญหาก็แก้ไขปัญหากันไปเนาะปัญหามันรุมเร้าเราก็ต้องแก้ปัญหากันไปตีรันฟันแทงกันนิดหนึ่งประมาณนี้ในเรื่องของการงานการเงินล่ะครับการเงินเขาบอกเลยว่าเป็นเห็นไหมเป็นเรื่องของเก้าเหรียญเนาะเดี๋ยวเงินจะมาความร่ำรวยกำลังจะมาอ่าประมาณนี้นะครับผมมายังไงวะดาวศุกร์ตกเสีย <laughs> มันมีดาวพฤหัสกุมแหละไม่รู้เหมือนกันอ่านะครับอ่ะเขาเรียกว่าการเงินกำลังจะมาสิ่งดีๆกำลังจะมาแล้วกันเรื่องของการเงินหรือไม่ก็กำลังบินไปนกก็บินตามเออ ยู เอฟ โอ บินไปนกบินตามแปลว่าเงินเงินบินไปไหนฉันบินไปนั่นอ่าประมาณนั้นเข้าใจใช่ไหมคือเงินมันไปไหนฉันขับแก๊ปไปตามไปตรงนั้นอ่ะอืมนะนะในเรื่องของความรักอะครับความรักเขาบอกว่า <laughs> โอ้ยยานแม่พังเนอะสิบคทาเออนี่แหละความรักหกวินาศนี่แหละความรักอ่ะอันเนี้ยตรงเนาะยานแม่ตกอืมยานแม่ตกยานแม่พังโอ้ยนั่งร้องไห้โอ้ยกลับบ้านไม่ได้ยานแม่ตกอืมกลับไปตายรังปะอืมนะเรื่องของสุขภาพล่ะสุขภาพเป็นไง <laughs> สุขภาพ tower โอ้ยมันเละหมดทุกใบ เอาเมื่อกี้คุณบอกว่าดวงเขาดีเดี๋ยวนะเอาเปิดใหม่ดิ คุณบอกว่าดวงเขาดีนี่เออการงานนึกว่าดีไงเออห้ากระ ห้าดาบตีรันฟันแทง แล้ว เก้าเหรียญการเงินที่บอกไม่ดีกับดีอ่ะ เรื่องของความรักสิบคทายานแม่ตกอ่าสุขภาพ tower เป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้นแหละระวังปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเพราะว่าหกย้ายมากับรวมกับเจ็ดเป็นวินาศไงครับนะเพราะนั้นมันก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับอ่ะสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่ปรารถนาขอให้ได้ไพ่มาดีเถอะ The World ครับอ่าเอากลับได้ยีอ่ะ <laughs> เนาะได้คุมได้คุมโลกอ่ะอ่าเป็น Eternal ที่ได้คุมโลกคุณก็ต้องไปดูในหนังนะครับว่า Kingo ตายหรือเปล่าเนาะใน Eternal ภาคนี้นะครับอ่านั่นแหละจบแล้วสวัสดีครับ